จากนี้ไปเนี่ยเราก็มีความเชื่อมั่นว่าจะดำเนินการให้ได้ตามเกณฑ์มาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขนะครับแล้วก็ให้นิสิตทุกคนเนี่ยผู้เรียนเนี่ยได้มีความภาคภูมิใจนะครับในการเข้ามาเรียนที่เราครับ
ค่ะ โดยเฉพาะในประเด็นของ UMDC ค่ะ ตรงนี้จะมีการดำเนินการยังไงต่อไป
UMDC นี่ยังเป็นหน่วยงานของมหาวิทยาลัยทักษิณเหมือนเดิมนะครับไม่ได้ล้มนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะต้องหดตัวลงนะครับเพื่อที่จะมาสร้างคุณภาพและเติบโตใหม่ครับ
ถ้าเกิดว่ามีการโยงใยมีการจับคนร้ายได้เกี่ยวกับคดีของอาจารย์มนตรีแล้วถ้าเกิดว่ามีการโยงใยมาถึง UMDC นี้ท่านจะทำยังไงครับ
ถ้าโยงใยถึงใครนะครับเป็นการเฉพาะเราก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายนะครับตามระเบียบที่เรามีอยู่ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกี่ยวข้องกับใครเนี่ยมันก็มีระเบียบเกี่ยวข้องอยู่แล้วว่าจะต้องแก้ไขปัญหายังไงนะครับ เช่นมีการสอบสวนมีการสอบวินัยอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องครับ
ค่ะ รู้สึกหนักใจไหมคะกับปัญหาที่เกิดขึ้นภายในองค์กรตอนนี้
หนักใจในช่วงแรกตอนนี้เริ่มคลี่คลายครับเพราะว่าพอเราเข้าไปดูจริงๆแล้วเนี่ยเราก็จะพบว่าปัญหาหลายอย่างเนี่ย มันเป็นปัญหาซึ่งเกิดขึ้นโดยที่ไม่ได้ตั้งใจเลยนะฮะแต่ว่าโดยความที่ไม่รู้ระเบียบซึ่งเราจะต้องไปดูแต่ปัญหาหลายอย่างซึ่งมันเกิดขึ้นแล้วมันกระทบจากภายนอกตัวนี้เราเป็นห่วงมากกว่าครับการแก้ปัญหาภายในเราสามารถจะดำเนินการได้อยู่แล้ว
ขณะนี้ผอ.ของ UMDC เนี่ยยังเป็นดร.สุนธิอยู่
ครับดร.เป็นรักษาการครับรักษาการครับครับครับท่านยังรักษาการอยู่
เป็นรักษาการอยู่ใช่ไหมฮะ แล้วจะดำเนินการต่อไปเกี่ยวกับตำแหน่งของผอ.ยังไง
เรากำลังจะมีการสรรหาผอ.ท่านใหม่ครับเมื่อเราจะเริ่มสรรหาผอ.ใหม่เนี่ยเมื่อเรามีความชัดเจนนะครับว่าวิทยาลัยการจัดการพัฒนาเนี่ยจะเดินหน้าไปยังไง มีการปรับโครงสร้างใหม่ให้ถูกต้องคือหมายถึงว่าจะได้คนใหม่มาก็ต้องมีการเก็บกวาดบ้านนะครับมีการดูแลว่าห้องไหนอะไรเป็นยังไงแล้วค่อยมีการสรรหาเข้าสู่ตำแหน่งใหม่ครับ